สวัสดีครับ ผมชื่อเชครับ วันนี้จะมารีวิวเลโก้ให้ดูนะครับ ต่อเลโก้ได้ครับ นี่แล้วเรามาต่อเลยครับ กล่องไหนก่อนดี นี่เป็นแบบนี้ ข้างหลังก็มี เนี่ยชอบตัว ชอบหมดเลย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดมีแปดตัว นะดูหมายเลขนี่ก็ได้ ตัวนี้เป็นตัวมอเตอร์ไซค์ลินจา ฟ้าแล้วกัน ข้างหลังก็มีเหมือนกัน มีกี่ตัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก นี่หกตัว อ่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกล่องใหญ่กันก่อนนะครับนี่ แกะเลย เอา เลโก้ เอา เอามีรูใหญ่ไหวไหมเนี่ย ฉีกเลย กระเด็นไหมเนี่ย อ่ะ เอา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  เอาดูนี่เดี๋ยวเราต่อกันเลย หมวกเอาไฟตรง นี้อ่ะ ก็ป้องกันมันต้องใช้ไหม ต้องใช้อยู่นี่แล้วก็เอานี้ มาต่อตรงนี้ มันเป็นแบบไหนเนี่ย มันไม่ได้ถือกับป้องกันนี่นะ แบบนี้ใส่มือก่อน ข้างขวา อ่ะ นี่ แล้วก็ข้างซ้าย นี่ ใส่นิ้ว เอา เอา นะได้แล้ว เอา เอา นิ้วก็มีสามนิ้วอะ <laughs> สามนิ้วงงเลย งงเลยมีสามนิ้ว ให้มาผิดเป้าเนี่ย นิ้วสามนิ้ว นิ้วนี้เก็บไว้ก่อน เอาลืมหัว หัวถอดออกใหม่ แล้วก็เอานี้มาใส่แบบนี้ เอาแล้วก็ใส่ตัวแบบนี้ แล้วก็อัศวินแบบนี้ ยิงธนู กระสุนมัน อ๋อ วิธีทำ เอา ทำนี้มันก่อนโอ้ ทำกระสุนมันให้มาสองอันเลย เอา จับแบบนี้แล้วก็แบบไหนกันแน่น่ะ หรือว่าผิดด้านกันแน่ ใช่แล้วผิดด้าน มันต้องใส่ลูกอะไรกันกันแน่ แกะออกก่อน เอา เอาแล้วนี่มันแกะออกยังไง ดีดออก เอา แกะออกยังไงกันแน่เนี่ย อ๋อ ผิดด้านแล้ว อันนี้ เอา เอาออกยังไงดีอะ หยุดก่อนไหมนะ อุ้ยกันไกลดีดออกเลย อ๋อรู้ละมันต้องใส่ไอ้นี่ก่อน แล้วก็คอย ชึบขัดจะยิงแล้วนะเว้ย โอ้โห ไปโน่นเลย ลองยิง อ่ะ กดตื้อตรงนี้ยิงไปเลยนะเนี่ย เอา จะเด้งออกเขาจะ น่ะ น่ะ
ทดสอบยิงใส่กล่องก็ได้ลูก
ฮะ
ทดสอบยิงใส่กล่องหันข้างไปทางกล่อง โอ้โห ไหนใส่ยิงใหม่สิ
ฮะ
ใส่ยิงใหม่อีกรอบหนึ่งสิ
มันมีสองกระสุน โอ้ยข้าจะยิงเจ้าแล้วเว้ย
อืม
แม่นใช่ไหม
อ่ะกดยิงสิพอซูมเข้า
โอ้ย ไปนู่นแล้ว ไป อืม ฮึ เอากล่องล้ม เดี๋ยวใส่กระสุนก่อน อืมพอละ ต่อ อย่างอื่นมั่ง
เอามาโชว์หน่อยลูก
เดี๋ยวยังละมันหลุดอยู่ เอาขึ้นหน่อย เอาเอาขึ้นเอาขึ้น เอาหัวมัน เดี๋ยวทำหัวมันให้ตรงก่อน อ่ะตรงละ อ่ะ เนี่ย ตอนต่อไปกันเลย เฮียมีกระป้องกันด้วย มีกระสุนต่อมา อ่ะ อุ้ยอุ้ยจ้ะ อุ้ยแบบนี้ต่อยากเลยชิบหาย มีวิธีต่ออยู่ที่ เดี๋ยว ตรงนี้ที่ วิธีต่อ เดี๋ยวขอดูกัน เอาอันนี้มา อ๋อดูตรงนี้ก็ได้ เดี๋ยวมันต้องเดินแบบ วิธียากที่หายอ่ะ วิธียากสุดก็คือหา เลโก้ อ้าวมันไม่ใช่นี้ แล้วมันนั้นไหนกัน อ่ะใส่ล้อ ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่ะ คราวนี้มั่ง ปึ๊บอ่ะ ปึ๊บอ่ะ มา นี่แล้วก็เอามา ต่อ ปึ๊บ เอาแล้วก็ต่อ ปึ๊บ แล้วก็ต่อ ปึ๊บ แล้วก็ต่อ ปึ๊บ โอ้ตอนนี้ยากแล้ว เดี๋ยว ยังไง อ๋อ หรือว่าเอานี้ไว้ด้านล่าง เอานี้ไว้ ด้านล่างทีนะ ถ้าว่าใช่นะ หรือว่าไม่ใช่กัน เอานี้ไว้ด้านล่างนะ ใช่หรือเปล่า ใช่เราได้อันนี้ ใช่ไหมนะ ต่อมั่วไปเลยเถอะ ของบนนี่แหละ เอาเอา เอา อุ้ยอิด ง่ายจะตายอิด แค่เอามา วางตรงนี้ ใช่ปะ เออใช่ละใช่ละ วางด้านหน้าด้วยงั้นเหรอ มันสูง เออใช่ใช่ ใช่ละวางข้างบนละถูกต้องละ นี้ก็ข้างหน้าตรงนี้ ออิดออิ เหมือนอิดจะไม่พอนะ ถ้าว่าอิดพอนะ เลโก้ทุกอันก็เอามาพออยู่แล้วแหละ นี่พอ เอาเอาเอานะ มาเอาสีฟ้ากันเลย เยอะชะมัดโอ้ พุ่งไป เยอะชะมัด อู้สีฟ้ายังเยอะ มันต้อง ว้าว ต้อง เอานี้ มา ต่อ แบบนี้นะมัน เอานี้มาต่อตรงนี้แล้วเอาให้เอาแนวนอนหรือเอาแนวนั้นแน่ เพราะว่า นั่นนะ มันไม่มีวิธีบอก วิธีมันอยู่ฝั่งนี้ เอาไอ้นี่ ยังไงกัน อ๋อใช่แล้ว แบบนี้แหละ อ๋อรู้แล้ว เอา จะต่อได้ไหมเนี่ย โอ้ยเอ้า เปล่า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  ไป ตอนนี้ก่อนแล้วกัน แล้วไอ้สี่เหลี่ยมนี่มันจะพอไหม ไอ้ สีดำนี่ก่อน อืม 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 อืมอืม อืม อืม ตรงนี้ตรงไหมนะ ตรงที่วางธง เอา ไม่ต้อง วางธงไปเลย ผิดด้าน แล้ว เอามันต่อแบบไหนกันนะ ว่าจริงๆเลยเนี่ย นี่มันไม่ถูก ข้างล่างมันไหนสักทีอะ หลุดอีกแล้ว มันไม่ได้อะ มันต้องอะไรสักอย่างแหละอันนี้ ใช่ไหม
ไหนครับโชว์หน้ากล้องหน่อยครับ
เดี๋ยวละเนี่ยอันนี้มันโดนกันอยู่
เดี๋ยว เสร็จยังครับ
เสร็จแล้วครับ มือสามอัน
เสร็จแล้วสวัสดีครับสิครับ
สวัสดีครับ